내게 올 수 없을 거라고 이젠 그럴 수 없다고 제발 그만하라고 나
พี่ชาย
안녕하세요
<laughs> โอ้ก็มีแต่ไซส์หลายครั้งที่คนไทยไปประเทศเกาหลีจะต้องไปที่เกาะนามิ
ถูกต้อง
แล้วก็น้องเบนไม่เคยไปพี่เคยไปแล้วเกาะนามินะคะ
ไม่เคยไปครับ
จะเป็นเกาะที่เป็นก่อเกิดของความรักเป็น Island of Love นะคะ
อืมครับ
ใครๆไปก็จะต้องไปที่อันนี้ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในบรรยากาศที่เรียกว่าเป็น Korea Town
อันนี้เราอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมครับ
อยู่ใน Bangkok
เอาอยู่ในแบงคอกใช่ไหมครับ
นี่และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกว่าเดินเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่น้องเบนรู้สึก
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าสะท้อนให้คนดูทั่วประเทศรู้สึก
ครับ
ไม่มีอะไรบอกว่าที่นี่คือประเทศไทยเลยนะ
ใช่ครับตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยทั้งเสียงเพลงรูปภาพนะครับแล้วก็ป้ายต่างๆตอนนี้
ใช่ แล้วคุณรู้สึกเหมือนดิฉันไหมว่าอากาศก็เริ่มจะเย็น
เดี๋ยวพี่ชายก่อนหน่อยได้ไหมครับ
เอา พี่ชายก็อากาศก็เริ่มจะเย็น Full House กับ Love Song นี่เขาต้องบอกว่าวันนี้เราจะเป็น
<laughs> ครับผม
Activity กิจกรรมพิเศษที่จะทำให้คนที่ดูรายการ
ครับ
Beauty Daily แล้วก็ดูรายการของ
ใช่ครับ
TK Shopping นะคะได้มีโอกาสรู้จักกับเรื่องราวของ
อ่าใช่ครับ
Korea Town
ครับผม
วันนี้เราจะพาประสบการณ์มาที่ร้านชื่อดังที่คนเกาหลีเป็นเจ้าของ
ครับ ครับ
ที่คนเกาหลีเป็นคนจ่ายตลาดเขาบอกว่าเวลาเราไปที่ประเทศเกาหลีนะอย่างทุกวันนี้น้องเบ้นคงเคยกินกับพ่อแม่พี่น้องเป็นหมูกระทะเกาหลี
อ่า ครับ อ่าถูกต้องครับเป็นดังมาก
แต่ที่นี่คนละเรื่องเลยนะ
คนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ
แล้วคุณเห็นภาพดูแต่ละเมนูคุณว่าคนละเรื่องไหมล่ะ
อือหือ นี่เขาเรียกว่าต้นตำรับเลยแน่นอน
ต้นตำรับเพราะว่าเราจะมีกิมจิที่อร่อยที่สุด
ว้าว
เราจะมีหมูกระทะจริงๆแล้วก็มีหมูสามชั้นจริงๆมีเครื่องเคียงมีอุปกรณ์ตะเกียบช้อนส้อมบรรยากาศทั้งหมดเรียกว่าฮันยองฮาเซโย
โอ้โห อือหือ เบนเริ่มอยากเห็นมากครับอยากชิมด้วย
จะไม่มีคนไทยทำเลยเป็นคนเกาหลีหมดเลย
ว้าว
และที่สำคัญคนเกาหลีไม่ชอบคำนี้
คำว่าอะไรครับ
ถ้าผู้หญิงโดนเรียกว่าอาจุมา
อาจุมาแปลว่าอะไรครับพี่ป๊อป
เห็นไหมคะอาจุมาแปลว่าเป็นสาวแก่
สาวสาวแก่นี่คือเขาจะนับยังไงว่าสาวแก่ครับ
คือในเกาหลีเนี่ยนะคะเวลาเราเห็นเดินตามสวนสาธารณะเนี่ยก็จะมีอาจูมาเดินเยอะเลยเพราะออกกำลังกายฉะนั้นเราห้ามทำตัวเป็นอาจูมาใครมาบอกว่าคุณป๊อปเป็นอาจูมาไม่ได้เลยนะคะคุณป๊อปไม่มีทางจะต้องเป็นอาจูมาเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ร้าน
อ่าครับ ครับผม อ่า อ่า ไม่ได้ห้ามเนาะ
Dong E ซึ่งร้านนี้ถือว่าได้รางวัลมากมาย
<laughs> ครับผม
มีรางวัลการันตีมากมายในเรื่องของอาหารแล้วก็ได้เครื่องหมายทางการค้าว่าคนเกาหลีต้องมาทานที่นี่
ถูกต้องครับ
แล้วคุณจะได้รู้ว่าเนื้อวัวนะคะ
ครับ
ที่นำเข้าจากเกาหลีเป็นยังไง
อืม
เนื้อหมูที่ได้มาตรฐานที่กินแล้วเนี่ยถึงเนื้อถึงหนังได้กลิ่นไอของโซลเนี่ยเป็นยังไง
แล้วกิมจิล่ะครับ
อร่อยแล้วกิมจิของที่นี่อร่อยไม่ได้เหมือนกับที่คุณเคยกินแต่เหมือนกับต้นฉบับในกรุง
ตื่นเต้นมากกับกิมจิ ครับ
그 댈 바라보는 이 순간 사랑 에 빠지는 이 순간 어떡하죠?
โซล
ครับ
พร้อมแล้วต้องบอกว่าเราคงจะต้องตามมาดามตวงเหมือนกันนะเราจะลองเข้าไปดูข้างในเร็ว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 เกาหลีเร็วเข้ามาเร็ว
ครับผม เอาเลยครับ
Baby, you are my lady.
My darling,
I'm so lonely. You make me feeling.
I'm feeling you.
You are my lady.
Yeah.
โอ้โหตอนนี้ได้กินอาหารแบบน่ากินมากครับ
เขาบอกว่าคนเกาหลีนะคะเวลาเราไปเที่ยวกรุงโซลเนี่ยนะคะก็จะมีกลิ่นไอของหมูกระทะเนื้อกระทะและบรรยากาศเนี่ยคนละเรื่องกับอาหารที่เราเคยกินในบ้านเรา
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องไม่เหมือนกันเลยครับ
แต่ร้านนี้นะคะดาราศิลปินมากมายทีเดียวพอเราเข้ามาถึงเนี่ยเราจะเห็นว่า
ใช่ครับ
Korea Live คนเกาหลีก็จะดู
ครับ
เคเบิลทีวี
นี่เลยก็เป็นเคเบิลของเกาหลี
ซึ่งมาเข้ามาในร้านนี้ก็ต้องเอาใจคนเกาหลีหน่อยก็จะสามารถดูข่าวสารได้ของประเทศเขานะคะว่ากำลัง
ครับ
on air อะไรอยู่แล้วก็ที่สำคัญนะเราจะมีลายเซ็นเห็นไหมคะเรามีลายเซ็นเต็มไปหมดเลยของดาราเกาหลีที่เข้ามาในร้านนี้
นี่ครับนั้น นี่คือลายเซ็นของดาราเกาหลีทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม
때부터 난 baby 자꾸만 설레어서 가슴이 널 바라봤어 두 눈이 머리부터 발끝까지 너.
คนไทยเวลาไปทัวร์เกาหลีเนี่ยจะต้องมีโอกาสทานเมนูอยู่เมนูหนึ่งก็คือตัวต๊อกบกกี
ครับ ต๊อกบกกี
ต๊อกบกกีเนี่ยจะเป็นอาหารที่ปรุงง่ายมากเลยแล้วก็สามารถจะทำเองในบ้านได้เขาเรียกว่าผู้หญิงเวลาออกเรือนทุกคนเนี่ยต้องทำต๊อกบกกีเป็น
ครับ ว้าว เป็นเริ่มอยากทานแล้วครับ
แล้วต๊อกบกกีวันนี้มันทำยังไงยากไหมเดี๋ยวคุณได้เห็นการสาธิตนะแต่ที่สำคัญเราต้องให้ดูก่อนว่ามันมีลายเซ็นของดาราต่างๆเซเลบริตี้นี่คิมโบบินนี่
ครับ ครับ โอ้ นี่คือ อ๋อ
คิมโบบินเนี่ยมาเมืองไทยเมื่อหลายปีก่อนดิฉัน love มาก
เขาเป็นซุปตาร์นะครับเป็น
เป็นคนหลงไหลคิมวงบินมากนี่เวลาเกาหลีเขาชื่นชมดาราเขาต้องชื่นอย่างนี้แบบโอ้
แป๊บหนึ่ง ใจเย็นเดี๋ยวลายเซ็นเขาถลอกพี่ครับ
ชื่นชมมาก
เดี๋ยวลายเซ็นเขาถลอกเดี๋ยวลายเซ็นเขาถลอก
อย่างนี้ ใช่ไหมนี่คือคิมวงบินไม่ได้จบแค่คิมวงบินนะ
ครับผม ใช่ครับ มีใครอีกครับ
ไปนี่มานี่คุณมาตามมาดิฉันนี่
โอ้โหนี่คือนักร้องขวัญใจเบนซ์เลยนะครับ
นี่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 
นี่คือ นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือทู
นี่นี่ อันนี้คือนี่
นี่เลย
ดาราไทยที่มาแล้วนะ
2PM ครับนี่
นี่น้องคริสหอวังก็มาแล้วเห็นไหมคะเป้อารักษ์
อ่า ใช่ครับ
และนี่คือดาราต่างประเทศของเกาหลี 2PM ก็มา
ใช่
ฉะนั้นเวลาทุกคนมาเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมว่าเวลาคนเกาหลีคลั่งไคล้ดาราเนี่ยอย่างเก้าอี้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเวลา 2PM มาเนี่ยมาที่เก้าอี้ตัวนี้นะ
โอ้เราก็
แล้วก็มานั่งเกณฑ์แบบนี้
แป๊บหนึ่งนะครับเราจะได้นั่งตรงนี้ด้วยใช่ไหมวันนี้
แปลว่าวัน เราต้องย้อนรอยเธอเถอะไปนิดหนึ่งฉันขอจูบก้นเก้าอี้หน่อย โอ้ยเพราะว่าเนื่องจากว่าคนเกาหลีเนี่ยเวลาเขาคลั่งไคล้ดารา
ใช่ครับแต่นี่คือแบบไม่อยากจะเชื่อนี่คือลายเซ็นจริงๆนะครับนี่ตื่นเต้นมาก
ใช่ แล้วนี่บรรยากาศของโต๊ะนะคุณผู้ชมถ้าดูเนี่ยปกติเวลาเป็นไปทานอาหารเกาหลีเนี่ยก็จะเหมือนกับมีหมูกระทะ
ครับ ครับ อ่าใช่
แต่เนี่ยคุณดูสิแม้แต่กระทั่งภาชนะในการปิดฝาเตาก็เป็นสัญลักษณ์เกาหลีนะ
อืม ใช่อันนี้ไม่ได้นำนี่คือต้องนำเข้าเท่านั้นนะครับนี่ไม่ใช่แบบของไทยเลยนะครับ
ถูกต้องนี่นำเข้าจากเกาหลีเพราะว่าเรากำลังทำให้คุณผู้ชมรู้จักวิธีการแล้วก็กระบวนการต่างๆเนี่ยเกาหลีเขากินกันอย่างนี้
ใช่คุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างนะครับดูนี่ตรงนี้เลย ตรงที่ดูดอากาศนะครับอันนี้คือไม่ใช่ในประเทศไทยนะ
แล้ว
นี่คือต้องนำเข้าเท่านั้นด้วย
ไม่มีสิ่งที่เป็นควันในร้านไม่ต้องกลัวเสื้อผ้าเหม็นไม่ต้องกลัวผมเหม็นนะคะเรายังคงแต่งตัวสวยคนเกาหลีเนี่ยอากาศเย็นๆเนี่ย
ใช่ครับ ถูกต้อง ครับ
คุณรู้ไหมว่าเขาใส่เสื้อหนาวกินอาหารแบบปิ้งย่างกันนะเดี๋ยววันนี้คุณจะได้เห็นวัฒนธรรม
อืม ครับ
จะได้เห็นการปรุงอาหารแล้วคุณจะได้เห็นว่าทำไมผู้หญิงคนนี้อยู่ในเมืองไทยกว่า
อืม
20 ปี
ครับ
แล้วก็เป็นคนเกาหลีแท้ๆแล้วก็ตัดสินใจที่จะมาทำธุรกิจในบ้านเราและปัจจุบันเนี่ยเธอเป็นเจ้าของร้านเกาหลีที่โด่งดังในกรุงเทพ
อืม ว้าว ครับ
มีด้วยกัน 3 ร้าน
สามร้านเลยนอกจากร้าน Dong E ยังมีอีกใช่ไหมครับ
มีอีก 2 ร้านที่อยู่ในพื้นที่ของ Korean Town
ว้าว
และผลผลิตเธอภูมิใจมากคือลูกชายเธอก็อยู่เมืองไทย
ครับ อ๋อ ลูกชายก็อยู่ที่นี่ด้วย
เรียกว่าลูกชายเนี่ยนะคะ 5-6 ขวบก็เดินทางมาเมืองไทย
ครับ
แล้วลูกชายเนี่ยจะเป็นคนปรุงตกปกกีให้กับเราได้ทานกัน
ว้าว
얼굴이 예뻐도 성격이 좋고 내가 차가 없어도 상관없고 기념일을 챙겨.
โอ้ ต้องบอกว่าสวัสดีว่ายังไง
ฮันยองฮาเซโย
ฮันยองฮาเซโย นะคะคุณมิโน
ครับ นี่เนาะ
นะคะคุณมิโน how long have you been in Bangkok อยู่เมืองไทยนานหรือยังคะ
นานแล้วครับ20 ปีครับ
20 ป
ครับ 20ปี
ี รักสาวไทยบ้างไหมเอ่ย
<laughs>
ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามาร้านเนี้ยอันเนี้ยคุณแม่เป็นคนทำธุรกิจ
ครับ ครับ
ครับ
นี้ใช่ไหมคะคุณแม่ยุนนะคะซึ่งมิสยุนเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของนี่คุณมิโนเป็นลูกชาย
ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวคุณมิโนเนี่ยจะสาธิตเป็นเชฟให้เมนูในวันนี้ที่จะสาธิตชื่อเมนู
ครับ
ต๊อกบกกีครับ
ตกปกกี
กี่
ต๊อกบกกีครับ
นะคะตกปกกีนี่เป็นอาหารที่ต้องอยู่ในทุกครัวเรือนเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเวลาเรามาเกาหลี
ใช่ใช่
นี่เลย
เนี่ยจะต้องมาเครื่องดื่มของเกาหลี
ครับ
เขาบอกว่าผู้หญิงเกาหลีเนี่ยมักจะทานแอลกอฮอล์เก่ง
อืม
นะคะอันนี้ก็คือตัวโซจู
โซจู
แต่ตอนนี้โซจูนะคะใครอยากทานเนี่ยให้มาทานที่ร้านนี้แต่ตอนนี้มีโซจูรุ่นใหม่
อ่าเป็นนิวเนาะ
รุ่นนี้เนี่ยรสชาติอร่อยเพราะหวาน
จะหวานกว่าเนาะ
หวาน ครับ
นะโซจูแล้วอันนี้นี่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อเลยอันนี้คืออะไรคะ
อ๋อเหล้าบ๊วยครับ
อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ที่หมักจากบ๊วย
เรา บวยเนาะ
บ๊วยใช่
เห็นไหม
อันนี้นำเข้าทั้งนั้นนะครับ
นำเข้าทั้งนั้นเลยแล้วอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวดิฉันจะชิมอันนี้อันนี้คือ
ใช่ครับ อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อราสเบอร์รี่ครับ
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่นะ
อันนี้คือแอลกอฮอล์ที่หมักจากราสเบอร์รี่แต่ที่นี่มีขายไอ้นี่อ่ะ
นี่อันสุดท้ายคืออะไรครับอันนี้
อันนี้ เหล้าข้าวครับเหล้าข้าว
เหล้าข้าว
อ่า
นะเหล้าข้าวฟังผิดกลายเป็นเหล้าขาว
ไม่ใช่นะครับอันนี้คือเป็นเหล้าข้าว
ไม่ได้เราแนะนำให้ดื่มสุรานะคะ
เหล้าข้าว
ครับ
ต้องบอกว่าเราอยู่ที่ร้านแห่งนี้ปุ๊บเดี๋ยวคุณมิโนจะปรุงอาหารให้กับเรา
ครับ
ครับ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
4 ปีแล้วครับ
4 ปี
10 ปี
ครับ 4 ปี
แล้ว พูดไทยได้ไหมเอ่ย
ได้
Can you speak Thai
ได้ครับ
เช่น
เช่น
ถ้าเกิด
ผมรักคุณ
<laughs>
จะจีบสาวไทยพูดไงครับ
ผมรักคุณ
อ๋อมีแผลแล้วครับ
พอบอกว่าผมรักคุณเขาบอกว่ามีแฟนแล้ว
ไม่ไม่เขาบอกว่าคุณมิโนบอกว่ามีภรรยาแล้วครับ
เป็นภรรยาเป็นคนไทยหรือเป็นคน Korea คะ
คนเกาหลีครับ
เป็นคนเกาหล
อ๋อคนเกาหลี
ครับครับ
ีแล้วคนไทยเยอะไหมคะมาใช้บริการที่นี่
นะ
เยอะครับเยอะ
ดาราก็มากันเยอะ
ดาราก็มาครับ
ใช่ดาราเยอะ
นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันผู้ชายคนนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเดี๋ยวเขาจะทำอาหารให้เราทานกันแล้วคุณจะมีประสบการณ์ดีๆกับ
ใช่ครับ
Korean Town นะคะซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ร้าน
Dong E ครับ
พูดถูกไหมคะชื่อร้าน
Dong E ครับ
Dong E
ฟังนะคะ Dong E ค่ะ เราอยู่ที่ร้าน Dong E นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะเราไปพร้อมปรุงกันเลยกันไปเลย
ครับ ไปเลยครับ
직접 요리도 하고 핸드폰 비밀번호 하려고 하지 않고 귀여운 눈웃음 까만 긴 생머리 였으면 사랑은 놀라워 널 보면
안녕하세
안녕하세요.
안녕하세 요
요 นะคะ
안녕하 세요.
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะคะชื่อคุณยุน
ค่ะ
นะคะคุณยุนขาร้านนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ 아, 동이
ดงยี่
Dong E
동이
ดงยี่
예, 동이 นะคะ
นะคะคุณยุนเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยถ้าพูดภาษาอังกฤษก็ต้องบอก Can you speak Thai คุณพูดภาษาไทยได้บ้างหรือไม่
ภาษาไทยแต่ไม่เก่งค่ะ
ไม่เก่งเขาเรียกว่า not strong ไม่แข็งแรง
อ่ะ ครับ
นะคะร้านนี้มาทำธุรกิจอยู่ในเมืองไทยกับอาหารเกาหลีกี่ปีแล้วคะ
ดิฉัน19ปี20ปีกว่า
20 ปี
20 ปีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
จนทุกวันนี้มีลูกชายก็คือ
ครับ
ค่ะ
คุณมิโนเนี่ยมาช่วย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ ร้านนี้เนี่ยคนนิยมมากเพราะมันได้
ครับ
ค่ะ
บรรยากาศของเกาหลี
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วทุกอย่างเขาบอกว่า original จากเกาหลีเลย
ค่ะ
อืม
นะคะอย่างวันนี้ที่เราเตรียมไว้นี่คืออะไรคะ
ค่ะ อ่ากิมจินะคะ
เครื่องเคียง
เป็นเครื่องเคียงทั้งหมด
ค่ะ
เป็นเครื่องเคียงที่
นะครับ
อ๋อ
เวลาเราจะสั่ง
อ๋ออ๋อ
เวลาเราจะสั่งเมนู
ครับ
เราจะต้องมีพวกนี้มาเสิร์ฟก่อน
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือกิมจิ
ครับกิมจิ
กิมจิด้วย콩나물ด้วย
ถั่วงอก
ค่ะ
อันนี้คือมะเขือยาว
อ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แตงกวาครับ
อันนี้คือ
เต้าหู้
เต้าหู
เต้าหู
้
้
ค่ะ 버체타우 김 치
หัวไชเท้า
หัวไชเท้านะครับ
ภาษาเกาหลี깍두기
กักจูยี
กักตูยีนะ
깍 두 기
กักจูย
ครับ
깍두
ี
อ่า
기 깍 두기 는 깍둑깍둑 썰어서 깍두기예요.
อันนี้ค่ะ กักจูยอ
예.
ตรงนี้
<laughs> 네, 빠슈 멸치 นะคะ
อันนี้เป็นปลาตัวเล็กๆเค็มๆหน่อย
ปลาตัวเล็กๆใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ
อัน
ค่ะใช่
และนี่ล่ะคะ
นี้
มันฝรั่งนะคะ
มัน
มันฝรั่งนะ
감자
ฝรั่ง
ครับ
감자 예. 그다음에 이건 오징어젓 빠묵덩 นะคะ
อ๋อเป็นปลาหมึก
อ๋อเป็นปลาหมึกดอง
ปลาหมึก
예
นะครับ
ดองโอ้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
예. 이건 전
ชอน
ชอน
전
ชอนนะคะ
ชอนนี่คือเป็นคล้ายๆแบบ
아,
เป็นแป้ง
แป้ง
แป้งค่ะ
กับผัก
เป็นแป้งทอดใช่ไหมครับ
คล้ายๆกูช่ายเป็นแป้ง
อ๋อคล้ายๆกุ้ยช่าย
ใช่ค่ะ
กับผักนะคะเอามาทอดนะคะต้องพูดว่านี่คือต้นตำรับเลยที่เวลามาจะต้องทานแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
บรรยากาศก็เหมือนกับเรานั่งอยู่ในกรุงโซลนั่งอยู่ในร้านเกาหลี
ถูกต้องข้างหลังก็เป็นลายเซ็นศิลปินเกาหลีนะครับ
ลายเซ็นศิลปินนะคะซึ่งวันนี้เนี่ย คนเข้ามาที่นี่เนี่ย คุณยุนคิดว่าเมนู recommend ที่คนสั่งกันมากที่สุดที่จะเหมือนกับเข้าไปเที่ยวเกาหลีมา
ครับ อืม
เหมือนกับคนไทยเวลาจะไปทัวร์เกาหลีนะ
ใช่ครับ
ต้องมาทานให้เป็นก่อน
อ่ะถูกต้องต้องมารู้วัฒนธรรมก่อนด้วย
จะได้ไม่หน้าแตก แล้วอย่างพี่เนี่ยไปเกาหลีมาหลายรอบนะ
ครับ
พี่ก็ต้องอยากจะสัมผัสบรรยากาศกินไอเกาหลีก็ต้องกลับมาร้านนี้อีกนะ
อ่าครับ
แล้วคุณอาจจะมีโอกาสมาเหมือนดิฉันเมนูวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ไปเกาหลีก็ไกลใช่ไหมคะที่นี่ก็เกาหลีอาหารทั้งหมดไทยนะคะ
ครับ กิมจิหรือพวกทุกอย่างเนี่ยครับนำเข้าจากเกาหลีหมดเลยนะครับทำเองกับมือถูกต้องครับ
คือวัตถุดิบ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมาปรุง cooking ในบ้านเรา
ใช่มา cooking ในบ้านเรา
ซึ่ง
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ลูกชายเป็นเชฟนะคะ
ค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่มาที่นี่สั่งอะไรบ้างคะ
อ่าหมูย่างเกาหลีค่ะหมูย่างเกาหล
หมูย่างเกาหลี
อื
ี
ม
อ่า
เนื้อย่างเกาหลี
ก็ บิบิมบับ 돌솥 비빔밥
แล้วมีปลาหมึกไหมปลาหมึกมีไหม
อ๋อบิมบับ
ปลาหมึก
ว่าปลาหมึกอย่างเงี้ยมีไหม
ปลาหมึกผัดมีค่ะ ปลาหมึกผัดก็ม
ปลาหมึกก็มี
ี
อืม
เต้าหู้찌개เต้าหู้ซุปเต้าหู้ก็ชอบ
ซุปเต้าหู้ก็อร่อย
ซุปเต้าหู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เขาบอกว่าจะได้มีโอกาสทานตอกโบกิ
떡볶이ก็
ตอกโบกิ
ค่ะ떡볶이ก็ทุกทุกโตสั่งค่ะ
อ่า
คือทุกโต๊ะจะต้องสั่งตอกโบกี
สั่ง ค่ะ
ได้ยินว่าต๊อกบกกีเนี่ยเป็นอาหารประจำชาติของเกาหลีเลยใช่ไหมครับ
นะ คือ ไม่กึ่งอาหารประจำชาติแต่เป็นอาหารที่ในครอบครัวเกาหลีเนี่ยภรรยาแต่งงานแล้วต้องทำเป็นอ่ะ
ครับผม อ่า
เหมือนกับคนเราต้องทอดไข่ดาวเป็น
อ่า
เหมือนเราไปคนไทยคนต่างประเทศมาเมืองไทยต้องกินต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยนี่คือตอกโบกี
อ่าเป็นอาหาร signature เป็นอาหาร signature
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ลูกชายจะมาปรุงตอกโบกีให้ดู
ครับ อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ย สิ่งที่ทำให้คุณยุนรักเมืองไทยคืออะไรคะคนไทย
คนไทยชอบค่ะ ค่ะ
ครับ
สรุปแล้วเขาชอบคนไทย
คนไทยค่ะค่ะชอบคนไทย
จึงมาทำธุรกิจในเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยอ่ะเดี๋ยวเราเมนูมาเลยว่าวันนี้เรามีอะไรบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
요만큼 가까이로 와. 네 눈동자에 비치는 나를 보게. 나 어떤
โอ้โห
โอ้ย
ฮันยองฮาเซโย
ฮันยองเซโย ครับ
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรครับเมนูแรกคืออะไรครับ
비빔 밥 돌솥 비빔 밥
บีบิมบับนะครับ
비빔 밥
ซึ่งเราอ่ะเห็นตามร้านที่ขายตามห้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
แต่นี่คือ original แล้วรู้ไหมว่าหม้อเนี่ยร้อนมากนะ
ค่ะ ค่ะไม่ได้ค่ะ
หม้อเนี่ยจับไม่ได้เลยนะ
เอาจับไม่ได้
อันตราย
ร้อน
นะครับ
อันตราย
มากอันตรายมากเพราะว่าเขาจะเอาหม้อเนี่ยไปอังไฟให้ร้อนแล้วก็เอาพวกเนี้ยใส่แล้วไข่เนี่ยคุณดูสิว่า
ร้อนร้อนมากนะครับ อืม
ค่ะ
นี่ถูกไหม
โอ
ค่ะค่ะ
้
แล้วคุณดูตะเกียบอันนี้คือ original Korea
ใช่
ค่ะ
เนาะ
ใช่เบน
original ค่ะ
แล้ววิธีทำยังไงคะ
ค่ะ
ทำไงครับคุณยุน
อ่ามี고추장 소스นะคะ
อันนี้เป็นสูตรที่นี่เป็นซอสนะใส่
เอ 소스
อ่า คุณผู้ชมต้องดูด้วยนะครับตอนนี้อาหารเนี่ยคือจะอยู่ตรงกลางนะครับส่วนเครื่องเคียงเนี่ยทั้งหมดจะอยู่รอบข้างนะครับนี่คือวัฒนธรรมของเกาหลีเลย
ใช่
돌솥 비빔밥
ในนี้เนี่ยนะมี
ครับ
ชอบค่ะ
แครอทมีหมูสับมีเห็ดมีตัว ถั่วงอก
ถั่วงอก
ค่ะ
ถั่วงอกหัวโตนะ
แตงกวานิดนึง
ค่ะหมูด้วย
หมูด้วย
เห็ดหอมด้วย
เห็ดหอมด้วย
อืม
แตงกวาด้วยนะคะ
อู้ตายแล้วหอมเหลือเกินนี่อัน
ค่ะ
อืม
นี้ช้อนเกาหลีเนี่ยมันจะยาวกว่าบ้านเราช้อนบ้านเราจะสั้นๆแต่ช้อนเกาหลีจะยาวๆเพราะว่าเอาเนี่ยคือต้นตำรับของเกาหลีเลยนะ
ครับผม พอใส่ซอสเนี่ยคือก็ต้องคลุกเลยใช่ไหมครับคุณยุน
ค่ะค่ะ
คลุกเลยตรงนี้ภาชนะจะร้อนมากเลยนะนี่
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
เราชิมเลย
ร้อนนะคะ
อร่อย
แป๊บหนึ่งนะ
อร่อย
อืม
<laughs> อะไร
คุณผู้ชมครับตอนดมเนี่ย
<laughs>
รู้สึกแบบหอมนะแบบว่าคล้ายๆเป็นซอสของเกาหลีเลยนะครับ
ร้อนด้วยนะ ใช่แล้วนี่อะไรคะนี่อะไรคะ
แล้วคือ
นี่ซุป
อืม
เต้าซุปค่ะ เต้าหู้
ซุปเต้าหู้
ซุม
อืม
ค่ะเต้าหู้ภาษาเกาหลีซุมดูบูจิเก
ซุมดูบูจิเกะ
예, 순두부
อืม
ซุมบูจิเกะ
찌개 순두부찌개 이거는
อืม
เราใช้อะไรคะ
수저로
ใช้ช้อน
순두부 찌개는 아สีเหลืองไข่ใช่ไหมคะข้าง
สีเหลืองไข่
นังไป
อืม
เออเถาก่อนนะคะ
อืมหอมนะครับเป็นซอสเกาหลีมากเลย
หอม แต่พอกินแบบนี้เสร็จเนี่ยคุณจะต้องตามด้วยเครื่องเคียงเกาหลีนะจะ
อืม
ค่ะ
บอกให้
อืม เป็นไงบ้างครับพี่ป๊อป
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม
love
เบนขออนุญาตชิมกิมจินะครับเพราะว่าคนไทยทุกคนเนี่ยต้องอยากกินกิมจิมากเพราะเป็นกิมจิเกาหลีเลย
อร่อยมาก ลองชิมดูซิเป็นยังไง
กิมจิ
อืม
กิมจิไม่ใช่จะอร่อยทุกร้านนะแต่ร้านนี้นะขึ้นชื่อเลยว่ากิมจิอร่อย
ใช่เพราะว่าคุณยุนบอกคุณยุนเป็นคนทำเองด้วยนะครับ
ใช่แล้วเขาใช้ผักสดด้วย
อืม กิมจิ
ในการทำ
เห็นพี่ป๊อปบอกว่ากิมจิเกาหลีเนี่ยคือไม่เหมือนกิมจิไทยเพราะว่ากิมจิเกาหลีเนี่ยต้องทำทีละแผ่นเลยใช่ไหมครับคุณยุนวิธีการทำ
ใช่ทีละแผ่นเขาจะดึงใบอย่างเงี้ยมาที
ใช่ค่ะ
อืม
ละแผ่นแล้วเขาก็จะป้ายนี่แล้วเขาก็เอาตัวเนี้ยมาประกบแล้วก็ป้ายแล้วพอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
รวมกันเสร็จปุ๊บเขาก็
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ม้วนใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วอื ม
นี่แหละคือกิมจิเลยนะ
ครับ
อันนี้ก็อร่อยนะนี่
อืม
ชิมดูนะคะ
อันนี้คือปลานี่นะ
ครับ
ค่ะ
ปลา
멸 치 ภาษาเกาหลี멸
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
치
เรียกว่าอะไรนะครับคุณยุนภาษาเกาหลี
멸치
เดลที
เมลจี
멸치 นะคะ
เรียลลิตี้
เมลจี
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหมคะ
อ่ะสมมุติว่าเรากินเมนูนี้เสร็จไปต่อจากนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ครับ
เมนู ต๊อกบกกี
โต๊ะโป๊กกีแล้ว
อ่าเดี๋ยวไม่ได้ขออนุญาตนะ
กิมปับด้วยนะคะ
อ๋อ โอเคครับ
ต้องพูดว่าเราก็จะพักเมนูนี้ไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็มาดูพระเอกของอีกหนึ่งเมนูก็คือต๊อกโปกี
ครับผม อ่าต๊อกบกกีใช่ครับ
ซึ่งต๊อกโปกีเนี่ยถ้าเราไปตามทางเดินแถว ตลาดของ เกาหลีนะเราก็จะเห็นข้างทางขายเต็มไปหมดเลย
ครับ ว้าวมาแล้วครับ นี่เลยต๊อกบ
ค่ะ
คล้ายๆกับข้าวปั้นเนาะ
กกี ใช่เหมือนข้าวปั้นนะครับ
นี่อร่อยเห็นไหม
นี่ ต้องเชิญคุณมิโนนั่งเลยครับอย่างนี้เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์กันเลย
คุณมิโนขาอ่ะ
ว้าวเมนูอื้อหือเป็น
นี่ ต้องพูดว่าเวลาเราไปเดินตามตลาดของเกาหลีนะคะทุกที่เลยในกรุงโซลแล้วก็ที่เมืองต่างๆเนี่ยจะมีตกปกกีตกปกกีคือเหมือนกับเรานึกอะไรไม่ออกอะข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวข้าวผัด
ครับ ครับ อืม เหมือน คล้ายๆผัดไทยบ้านเราเลยง่ายๆเนาะ
ถูกต้อง ต้องมาถามนิดนึงนะคะสำหรับพระเอกของเราเป็นเชฟคุณมิโน
ครับ คุณมิโนครับ
ครับ
คุณมิโนตกปกกีประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แป้ง
แป้ง แครอท
แครอท
ครับ
กะหล่ำปี
กะหล่ำป
กะหล่ำปี
หอมใหีญ่
หอมใหญ่
หอมใหญ่ ที่สำคัญนี่คือซอสใช่ไหมครับ
ซอส
ซอสของเกาหลีเลย
โกชูจังใช่ครับใช่
อ่าซอส
ซึ่ง ต้องถามนี่ว่าคุณยุนอย่างคนไทยเวลามากินทุกคนจะเข้าใจว่ามันแพงว่า
ครับ เออใช่
จริงๆแล้วมันกี่บาทเองจานเนี้ย
นี่200 บาทค่ะ
แป๊บแป๊บหนึ่งครับ
200 บาท
200 บาทเองเหรอครับ
ค่ะค่ะ
ถูกมาก
ค่ะไม่แพงค่ะค่ะ
200 บาทได้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในกรุงโซลนะ
ใช่คือไม่ต้องบินไปถึงกรุงโซลเลยนะครับ
ได้ความรู้สึกเหมือนโคเรียเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
คุณลองชิมดูว่าเป็นยังไงคุณลอง
อืม
ค่ะ
ชิมดู
ต้องขออนุญาตชิมนะครับนี้
ค่ะ
ใช่
อืม
เนี่ยมันเป็นแป้งนี่
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแป้งนะครับนี่เลย
นี่มันเป็นแป้งนะนี่เห็นไหมตกปกกีนะ
ค่ะ ชิม
นี่นะครับ
นี่นี่นี่
นี่แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
นี่ นี่นะตกปกกีนะคะ
ไม่ขอดมกลิ่นก่อนนะครับ กลิ่นเนี่ยคือจะเป็นซอสเกาหลีนะครับแบบ
ค่ะ
ใช่
หอมมาก
แล้วคนไทยกินอาหารเกาหลีได้เพราะว่ารสชาติมีความเผ็ดนิดหน่อย
อืม
เป็นไหมคะ
แป้งเนี่ยคือจะแบบ
อร่อย
รู้สึกเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็มีซอสด้วย
อร่อยภาษาเกาหลีว่ายังไง
เออ
มาชิโซโย
มาชิโซโย
เย้มาชิโซโย
ต้องพูดเดี๋ยวมาชิโซโย
มาชิโซโยแล้วนี่คุณยุนขาแล้วนี่อะไรเอ่ย
네 이건 김밥이에요. 김밥. 김밥.
กิมปับ
กิมปับ
예, 이거는 이สีดำ김
คิม
คิมครับ
이거 는 สีขาวข้าวใช่ไหมคะ
ข้าว
ข้าวครับ
밥 밥 이 김밥이 에요.
ผับ ผับ
อ๋อเป็น
คิมพายเย
김밥.
อันนี้เป็น
김밥.
คุณมิวอันนี้ข้าวเกาหลีเลยไหมคะ
ข้าวไทยครับ
ข้าวไทยแต่ว่าเราก็ผสมผสานกัน
อ๋อข้าวไทยนะครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะซึ่งเกาหลีก็มีข้าวแบบนี้เหมือนกัน
อืม
ข้าวครับ
แต่ว่ามันจะเหนียวหน่อย
เหนียวหน่อยครับครับ
ครับ
ข้าวไทยมันจะไม่เหนียว
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นข้าวที่มีความเหนียวหน่อย
ครับ
นะคะอย่างเนี้ยชุดเนี้ยกี่บาท
네 어 200เหมือนกันค่ะ
โอ้ไม่แพงเนอะ
ต้องบอกเมื่อกี้แบบคุณยุนบอกว่าต๊อกบกกีกับกิมปับเนี่ยต้องทานคู่กันใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ 200 บาท 200 บาท
เขาก็ต้องอย่างนี้ เขาจะต้องกินปรับอย่างนี้
อ่า
ค่ะ
นะ
จิ้มซุปต๊อกบกกีด้วย
แล้วก็จิ้มซอสนี่อย่างนี
อ๋อต้องเอาไปจิ้มซอส้ใช่ไหม
ทานก่อนตัวโซสด้วย
นี่ อย่างนี้ปุ๊บบางคนเนี่ย
ค่ะ
อ่า
เขาทำอย่างนี้
ค่ะก็ได้ค่ะค่ะ โซสด้วย ค่ะด้วยกันค่ะ
อ๋อต้องทานด้วยกันนะครับนี่
ค่ะ
แล้วก็อย่าง
เลยนะครับ
นี่ก็ได้
นี้
ขอบคุณครับ
ค่ะนี่ นี่
นี่เลย
ด้วยกันโซสด้วยกันอร่อยค่ะ
อ๋อคือใส่ไปด้วยกันเลยได้ใช่ไหมครับคุณยุน
ค่ะใช่ค่ะ
อืมอ๋อต้องทานใบนี้ด้วยครับ
นี่แล้วก็มีผักสำคัญไหมคะสำหรับเกาหลีผักสำคัญไหมคะ
อืม
ก็สำคัญ
เพราะว่ามีทุกเมนูมีผักใช่ไหมคะผักนี่คือเอาไว้ห่อ
ค่ะ เอ่
ห่อ
อ
ห่อได้ไม่ห่อได้ก็ได้ครับ
ค่ะ
ห่อก็ได้ไม่ห่อก็ได้
แต่แล้วแต่คนชอบครับ
แล้วแต่คงชอบแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวไปกินกับหมูกระทะเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับ
อ่ะเมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรคะ
อ๋อเมนู 파전กับจับเชครับ
เมนู
너만을 유혹하는 춤 심장의 매력 발산 중 손끝만 스쳐도 막 쿵쿵 oh 내 맘이 흔들려 Shake it, shake it for me. Shake it, shake it for me.
ว้าวสำหรับเมนูสุดท้ายนะเป็นเมนูที่คุณยุนบอกว่าคนไทยเนี่ยนิยมมาทานมากๆเลย
แล้วก็จะต้องทานเมนูนี้
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเวลาไปทัวร์เกาหลีเนี่ยจะต้องทาน
ครับ
ค่ะ
เมนูนี้กันทุกคน
มาแล้วมาแล้วมา
ค่ะ
นี่คุณมิ
แล้ว
หมูย่างเกาหลี
โนเอาอะไรมาเสิร์ฟ
อะไรครับอันนี้คุณมิโน
นี่ เกาหลีพิซซ่าค่ะ
อันนี้
เกาหลีพิซซ่า
พิซซ่าเกาหลีครับ
ค่ะเกาหลีพิซ
พิซซ่าเกาหลีใช่ไหมครับ
ครับซีฟู้ด
ค่ะ
ซีฟู้ด
อ๋อ
เกาหลีซีฟู้ด
ซึ่งเวลาคน
ครับ
แล้วก็เส้น
ไทยมาคุณผู้ชมค่ะดิฉันไปทัวร์มาบ่อย
ครับ
เกาหลี
ฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องสั่งอันเนี้ย
วุ้นเส้นเกาหลี
ครับ
โดยเฉพาะวุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยมันไม่เหมือนกับวุ้นเส้นบ้านเรา
ค่ะ
นี่หมูย่าง
อ่า
หมูย่างเกาหลี
นี่ก็คือหมูย่างเกาหลี
ค่ะ
นี่เลยนะครับ
ซึ่งสามารถจะทำอย่างนี้ได้
ค่ะ
นี่ครับ
แต่เพียงแต่เพื่อให้รวบรัดเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ทำออกมาแบบนี้
ใช่เมื่อกี้คุณยุนได้แจ้งมาครับว่าถ้าเกิดว่ามาทานที่ร้านนะครับก็คือบอกว่าจะมีทั้งย่างมาให้หรือว่ามาย่างเองก็ได้นะครับ
นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าไอ้นี่อร่อยมากนี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
มีหมูด้วยค่ะ
อันนี้อร่อยมากๆเลยเป็นเหมือนกับเครื่องเคียง
เหรอคะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ทานคู่กับหมูนะ
อืม
อันนี้อร่อยมากเลยนะ
ค่ะ
ครับ
สนนราคาอย่างเงี้ย ราคาประมาณเท่าไหร่คะคุณมิโน
ราคา250ครับ
มันไม่ได้แพงเลยอ่ะ
200แป๊บหนึ่งนะครับคุณมินโน250 บาทใช่ไหมครับ
250 บาท
250 บาทก็สามารถจะได้ทานและนี่คือวุ้นเส้นเกาหลีนะ
โอ้โห ถูกมาก
ค่ะ
วุ้นเส้นเกาหลี
นี่คือวุ้นเส้นเกาหลี
ครับ
นี่นี่
แป๊บหนึ่งนะโอ้โหแบบ
นี
เส้นดูเห่นียวนุ่มมากนะครับนี่เลยพี่ป๊อป
นี่นี่นี่อ่ะดิฉันจะลองทานให้คุณดูว่ามันอร่อยขนาดไหนนี่
นี่ อืม
เส้นมันจะเหนียวมากนี่
ขอบคุณครับ อ่า ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมนี่เลยตามเบนซ์มานะครับนี่
อืม นี่อร่อยมาก
อ๋อเหรอคะ
ต้องเบนซ์ต้องขออนุญาตดมดมก่อน กลิ่นเนี่ยคือเป็นกลิ่นผักนะเป็นกลิ่นผักที่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นเห็ดด้วย
คือ การที่คุณมาที่ร้านนี้เนี่ย
อืม
คุณจะได้ประสบการณ์ของเกาหลีจริงๆเหมือนที่คุณไปอยู่ในเกาหลีเลย
อืม
โดยเฉพาะไอ้เจ้าพิซซ่าเกาหลีเนี่ย
อืม
พิซซ่าเกาหลีนี่ถือว่าอร่อยแล้วก็
ค่ะ
original มากๆ
ค่ะค่ะ
อ่า ตอนนี้คือแบบ อร่อยมากครับคุณผู้ชม
อันนี้นี่นี่นี่อ่ะมาตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
พิซซ่าเกาหลีนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างครับคุณมินโน ครับ
ปลาหมึก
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 กุ้ง
กุ้งนะครับ
ต้นหอมเล็ก
ต้นหอมเล็กนะครับ
ไข่
ไข่ด้วยอืม
แป้ง แค่นี้นะครับ
อืม
นี่นะกำลังจะเข้าปากแล้วนะ
เอาเลยครับ
นี่
ขอบคุณครับ
ต้องจิ้มน้ำจิ้มอันนี้ครับ
ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมครับเป็นพิซซ่าเกาหลีเนาะ
ครับ
เห็นไหมถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสุ่มสี่สุ่มห้ากินไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยมันก็จะทำให้เราหน้าแหกนะเราจะต้องจิ้มน้ำจิ้มเกาหลีนี่
นี่ ใช่ถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่ามาที่ร้านเนี่ยมาเจอคุณมินโนแล้วก็คุณยุนนะคุณยุนจะแบบว่าเป็นคนแนะนำในการทานเลยนะครับ
อืม อื ม
นี่ขออนุญาตนะครับ
อร่อยไหมล่ะคุณจิ้มน้ำจิ้มหรือยัง
อืม เรียกจะจิ้มอีกคำหนึ่งครับ
ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
อืม
อืม
ดิฉันตัดให้
ครับขอบคุณครับ
อุ้ยน่ารักเห็นไหมทีนี้ นอกจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมาถึงหัวใจสำคัญแล้วคุณผู้ชมก็คือเรื่องผัก
อืม ครับผม
ผักกินยังไงคะห่อยังไงคะ
ค่ะผัก
สมมุติว่า
โอเค
ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้เราต้องห่อยังไงคะ
ค่ะ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อ
อืม
นอนนะคะ
เราจะมีน้ำจิ้มอ๋อซึ่งมันจะมีน้ำจิ้มหลากหลายไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
แล้วก็ ผักนิดหน่อยด้วยนะคะ
อืม
อ๋อเห็นไหมคนกินแบบเกาหลีต้องดูดัดจริตนิด
แล้วก็
โอ้โหแบบ
นึง
อ่า
อันนี้คือแบบเป็นสไตล์เกาหลีเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
100% เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่
เอาจริงคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่มานี่คุณผู้
นิดนึง
ค่ะ
ชมไม่รู้นะว่าเราต้องห่อผักใช่แล้วนี่คืออันนี้คือเบนไม่เคยเห็น
ต้องกินยังไง เครื่องเคียงอะผัก
ผักอันนี้คือเบนก็ไม่เคยเห็นนะครับอันนี้คือผักอะไรครับคุณยุน
อ๋ออีกไผ่อึงอะค่ะ
พายงึง
ไผ่อึงา
ไผ่งา
ไผ่งา
ไผ่งานี่คะน้า
อ๋อไผ่งา
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือผักหอม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันเนี้ยไม่ค่อยเห็น
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ต้องมีอยู่ในร้านเกาหลีเป็นสมุนไพรนะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ถึงกระบวนการไหนใส่ปาก คุณยุนป้อนเลย
โอเค
เป็นยังไงอร่อยไหม
อืม จะบอกไงดี
มันไม่เหมือนกับที่เราไปกินหมูกระทะทั่วไปนะ
ถูกต้อง คือเบนรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยเอาแค่เข้าปากนะกลิ่นนะครับกลิ่นคือจะแบบมีกลิ่นของใบไผ่งา
แล้วก็มันมีงานะมันมีงาขาวงาดำแล้วน้ำจิ้มก็อร่อยและอย่างที่ดิฉันบอกว่าอันนี้อร่อยมาก
มีสลัด ถูกต้อง แล้วกลิ่นหมูเนี่ยครับ อือหือ
ใช่ค่ะ
เครื่องเคียงอันนี้อร่อยมาก
ถูกต้องครับแล้ว
กินเปล่าๆก็อร่อย
หมูนะครับรสชาติแบบว่าหอมหอมมันๆเค็มๆนะอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
นี่แล้วก็ใส่ปากนะ
อืม เป็นไงครับคุณป๊อป
อ่ากระเทีย
อร่อยสุดๆอร่อยสุดๆ
อือหือ
มพริกชอบก็นี่ใส่ก็ได้ค่ะเผ็ดก็ไม่ใส่ก็ได้
อืมแล้วแต่ว่าเราชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดได้เลยนะครับ
แต่คุณ
ทีนี้
ค่ะ
ทั้งหมดเลย
อย่างชุดหนึ่งเนี่ยคนสั่งหมูเนี่ยชุด
ใช่ค่ะ
ครับผม
หนึ่งประมาณกี่บาท
300 บาทค่ะ
อุ้ยตายถูกไหม
ค่ะ
ถูกมาก
คนเข้าใจว่าอาหารเกาหลีแพง
ครับ
คนก็ไปกินที่หมูกระทะที่ไม่ original
ใช่ครับ
แต่ที่นี่เนี่ยผักเครื่องเคียงหมู
ถูกต้อง
แม้กระทั่งพิซซ่าวุ้นเส้น
ใช่ครับ
ต้นตำรับเกาหลีบรรยากาศในร้านก็เป็น Korea style
ใช่ครับทั้งเสียงเพลงนะครับทั้งรูปภาพทั้งลายเซ็นศิลปินเกาหลีเนาะทั้งหมดบรรยากาศมาหมดเลยถูกต้องครับ
ใช่ เจ้าของก็คนเกาหลี คน cooking เชฟก็คนเกาหลี
ใช่ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมมาเนี่ยคุณผู้ชมได้พบกับคุณมินโนและคุณยุนด้วยจะแนะนำวิธีการกินที่ถูกต้องสำหรับคนเกาหลีด้วย
นี่ กิจกรรมดีๆนะคะสำหรับรายการ Beauty Daily นะคะกิจกรรมนี้ทำเฉพาะลูกค้าแฟนคลับของ
ครับ
Beauty Daily เท่านั้น
ครับ
สนใจอย่างไรนะคะต้องติดตามไปให้ได้แล้วอุบเอาไว้ไม่บอกตอนนี้นะคะแต่เดี๋ยวจะส่งบทไปที่ห้องส่งนะคะเฉพาะลูกค้า
ครับ
Beauty Daily ที่สามารถจะได้รับสิทธิ์นี้ว่าคุณจะได้สิทธิ์นี้ได้อย่างไรกับการมารับบรรยากาศดีๆเรากำลังอยู่ที่ร้านอะไรอีกครั้งหนึ่งคะ
ครับ
Dong E ค่ะ
ตรงนี้
ดงยีค่ะ
Dong E
นะครับ
นะคะเดี๋ยวให้ลูกชายฝากหน่อยดีกว่าว่า
ได้ ใช่ครับ
วันนี้อยากจะฝากร้านดงยีว่ายังไงบ้าง
ครับ
ร้าน Dong E ก็
ครับ
ร้านอาหารเกาหลีเป็น20 ปีแล้วครับ
และเป็นต้นตำรับ
อืมเป็นต้นตำรับมา20ปีนะครับ
แต่ ครับ
วัตถุดิบมาจากเกาหลี
ก็ ครับก็ทุก
ใช่ครับ
คนปรุงก็เกาหล
อย่างเครื่อง
ี
ทั้งหมดมาจากเกาหลีครับ
อ๋อ
อืมและเรียนรู้วัฒน
오리지널 ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
<laughs>
คุณยุนบอกว่า
ก็
original
ไม่ใส่ผงชูรสเลยครับ
ครับ
ไม่ใส่อ๋อดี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 
ครับ
ใช่
ไม่ใส่ผงชูรส
สุขภาพดีครับ ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะคนเกาหลีไม่กินผงชูรสจะ healthy เพราะมีผัก
ถูกต้อง ที่สำคัญนะครับเบนชอบมากครับคุณมิโนกับคุณยุนราคาถูกมาก
ครับ
เขาเรียกว่าราคาสมเหตุสมผล
ใช่ครับ
และราคาที่เราจับต้องได้
ครับ
ขึ้นเครื่องบินไปกินถึงเกาหลีมาที่นี่เถอะนะคะมาที่นี่แล้วคุณจะประทับใจต้องบอกว่าเราจะมาทำให้คุณผู้ชมประทับใจ
ครับ ใช่ครับ ครับ
กับกิจกรรมที่คุณจะใกล้ชิดดิฉันป๊อปไฮโซนะคะใกล้ชิดกับน้องเบนซ์แล้วก็ใกล้ชิดกันกับทางคุณมิโน
ครับ คุณยุน ครับคุณยุนนะครับ
แล้วก็คุณยุนด้วยเรามาทานต๊อกบกกีร่วมกันเรามาทานพิซซ่าเกาหลีเรามาทานหมูกระทะเกาหลีเครื่องเคียงกิมจินะคะที่สำคัญเนี่ยเราอาจจะสวมใส่ชุดฮันบกนะคะแล้วก็มาทาน
อ่า ครับ ใช่
อาหารที่นี่ด้วยต้องติดตามกันให้ได้วันนี้ต้องกล่าวคำว่า
ใช่ถูกต้องครับ
ฮันยองสมิดะ
감사합 니 다.
คำสั่ง
ฮันยองสมิดะ
감사합 니
เอาอีกทีเอาอีกทีเอา
เอา
다.
อีกที
ใหม่นะคะฮัมสมิดะ
감
คัม
사 합 니 다.
ซามีดะโอเคนะฟัง
คัมซาฮา
감 사
พร้อมๆกัน
มิดา
합니 다.
นะ 1 2 3 คัมส
คัมซาฮา
감사합 니
มิดะ
มิดา
다.
Here we go. 여긴 summer. 지금 radio 켜 흘러나오는 favorite song. Hey, turn it up. 뜨거운 리듬 이끄는 대로 drive. 눈이 부신 여름 속으로. 창을 넘어온 바람을 따라 지금 yeah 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 singing yeah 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 yeah. 목소리를 높여 louder and louder. 파도 소리 따라.